จุดเริ่มต้นของการอยากมีสวนในบ้านเหรอครับ มันเริ่มจากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสนามหญ้าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเมื่อเวลาหน้าร้อนเนี่ยมันก็จะเป็นทะเลทรายไปเลยนะครับ คือหญ้าเนี่ยตายหมดเป็นสีเหลืองนะครับ ในทางกลับกันปุ๊บพอหน้าฝนเนี่ยหญ้าก็สูงแทบจะท่วมหัวครับบางทีครึ่งเอวขึ้นไป มันทำให้การดูแลรักษาเนี่ยไม่สามารถจะดูแลได้เลย คุณป๊อปมาดูเนี่ยมันก็ทำให้เกิด คุยกันนะครับเล่าถึงไลฟ์สไตล์ของเราเล่าถึงความต้องการของเรา เรามี adopt น้องหมา เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้น้องหมาเนี่ยมีส่วนในการใช้ชีวิตของเราด้วย ประกอบกับตัวบ้านเนี่ยเป็นทรง modern นะครับ มันแข็งแหละ เราอยากให้เขาเนี่ยมาเติมเต็มให้มันมีเอกลักษณ์ โดยที่มันก็ไม่ลดทอนความเท่ของตัวบ้านไป อีกหนึ่งในวัตถุประสงค์นะครับ ในการที่อยากให้มีส่วนร่วมกับสวนก็คือ เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะพอสมควรนะครับ พอวันศุกร์เสาร์เนี่ยเพื่อนๆก็จะมา hang out กัน บริเวณเก่าเนี่ยของเก่าเนี่ยมันไม่เหมาะการสังสรรค์เท่าไหร่ บางครั้งเราก็กลัวเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยครับ แล้วพอหน้าร้อนเนี่ยมันก็เป็นทะเลทราย มันก็นั่งไม่ได้อีก กว่าจะนั่งได้คือต้องตกมืดไปเลย มันก็เลยกลับมาเป็นโจทย์ที่ว่าอยากให้สวนปันสุขเนี่ยจัดพื้นที่เนี่ยที่มันสามารถ hang out ได้ โดยที่บุคลิกของตัวบ้านเนี่ยมันไม่ได้เสียไป อยากให้มันมีความเท่อยู่เหมือนเดิม
พี่ป๊อปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องก้าวครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับสวนสวยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาพบกับสวนที่รวมทั้งความเท่และก็มีความสดใสของไม้ดอกเล็กๆแบบนี้นะครับประดับเต็มไปหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันบรรยากาศเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นสายปาร์ตี้แล้วก็อยากได้อารมณ์แบบสวนสวยๆแบบนี้นะครับหลังจากที่ได้รับโจทย์มาแล้วเนี่ยมีการออกแบบยังไงบ้างครับพี่ป๊อป
ครับ ออกแบบโดยจะแบ่งเป็นโซน
อืม
นะครับ แต่ละโซนแล้วก็จะดูที่จุดประสงค์การใช้งานของเจ้าของบ้านเป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะตั้งโจทย์ที่ตัวบ้านเป็นหลัก
อืม
เพื่อให้สวนเราไปชูตัวบ้านให้เด่นขึ้น
อ่า
ไม่ให้ตัวบ้านมัน drop ไปหรือว่าขัดแย้งกับตัวบ้าน
ครับผม
นะครับ แต่แต่ละโซนก็จะแบ่งไปแต่ละชนิดสวนไม่เหมือนกัน
มีทั้งหมดกี่โซนครับ
หลักๆอยู่ที่สี่โซนนะผมครับ
พื้นที่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยสี่โซน
พื้นที่อยู่ทั้งหมดประมาณห้าร้อยตารางเมตรครับ
feel แบบว่าเวลาเพื่อนมาต้อนรับ
ใช่ครับผม
หน้าบ้านไม่ต้องเข้าบ้านนะนั่งตรงนี้เลย
<laughs> อารมณ์ประมาณนี้ครับ มุมนี้จะใช้สำหรับช่วงวันหยุดหรือว่าตอนเช้าๆก่อนที่เราจะไปทำงานนะครับ
อ๋อ ครับ
จะประกอบไปด้วยพวกสมุนไพร
ครับ
นะครับ สมุนไพรทางโซนยุโรป
อ่า
แล้วก็สมุนไพรไทยบ้าง มันจะเป็นสวนที่ทั้งรูปรสกลิ่นเสียง
อ๋อ
นะครับ เราก็สามารถใช้สมุนไพรพวกนี้นะครับ ไป ชงชาสดได้ครับ
ครับ ผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะพอมานั่งตรงนี้มันได้กลิ่นของสมุนไพร
ครับผม ครับ
มันได้บรรยากาศของความสดใสของดอกไม้ต่างๆอันนี้ถือว่าเป็น signature ของสวนชนบทเลยป่ะครับ
ใช่ครับ ชนบทฝรั่งหรือชนบทบ้านเราก็จะมีความคล้ายคลึงกัน
อืม
ก็คือว่าสวนที่จัดออกมาต้องได้ใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นพวกสมุนไพร
อืม ครับ
นะครับ พวกดอกไม้ต่างๆนะไปปักแจกันหรือว่าดอกไม้กินได้ทานได้อะไรพวกนี้ครับ
อืม และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากก็คือเวลาที่สวนตรงเนี้ยเป็นเป็นสไตล์ชนบทมันไม่ได้สูงมากมันไม่ได้บดบังตัวบ้าน
ครับ ใช่ครับ
ที่มันมีความเท่โดดเด่นอยู่ข้างหลังเนาะ
ใช่ครับ อันนั้นคือจุดประสงค์ในการออกแบบหลักต้องไม่บังตัวอาคาร แล้วก็ส่วนนี้คือต้องสามารถมองจากในอาคารตัวบ้านออกมาให้สวยได้ด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าส่วนนี้จะไม่ใช่แค่ว่ามองจากนอกบ้านเข้ามา อย่างโซนนี้ครับน้องก้าวที่เป็นสนามหญ้าเป็นหลักนะครับจะเอาไว้ให้น้องหมาเล่นนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อ
วิ่งเล่นนะครับแล้วก็หลุดมาโซนนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ
นี่มีทางเดินหินมาแล้ว
ใช่ครับ
เดินมาตามทางหิน แล้วก็เราจะพบกับบรรยากาศใหม่ๆ มีทั้ง
ครับผม
สนามหญ้า มีทั้งโซนหินบ่อน้ำพุ
ครับ ใช่ครับ
นี่เป็นสไตล์ไหนครับ
จะเป็นสวนสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับน้องก้าว
อืม
ซึ่งสวนสไตล์นี้นะครับจะเน้นในเรื่องของสีหิน
ครับ
จะออกสีโทนครีมครีมขาวๆสไตล์อบอุ่นอบอุ่น
อ๋อ
ก็จะมีบ่อน้ำพุเล็กๆ แล้วก็จะล้อมรอบด้วยต้นไม้พวกต้นหญ้าแล้วก็ไม้ดอกเล็กๆครับผม
อืมพอเวลาเราเดินตามหินมาตรงนี้ ผมจะเห็นว่ามีการแบบเอาหินใหญ่มาตั้งไว้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้นั่งได้ใช่ไหมฮะ
นั่งได้เลยครับ จุดประสงค์ไว้สำหรับนั่งคุยกัน
อ่า
การออกแบบในเรื่องของมุมนี้นะครับ ไม้ประธานหรือว่าไม้สูงที่เราใช้ก็คือจะเป็นพวกสนเกเวเลีย สีชมพูค็อกเทลนะครับแล้วก็จะเป็นเมเปิลไต้หวันนะครับซึ่งฤดูนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง
อืม ครับ อืม อ๋อ
จะทำให้เหมือนบรรยากาศเหมือนต่างประเทศมากขึ้น
ครับผมโซนนี้นี่ผมเดาก่อนเลยนะน่าจะเป็นโซนแบบสังสรรค์เป็นหลักเลยใช่ป่ะครับ
นะครับ ครับผม ใช่ครับซึ่งโต๊ะตัวนี้นะครับ
ครับ
ออกแบบมาไว้สามารถสังสรรค์ยกไปได้ ตัวสองตัวนี้จะรวมกันเป็นโต๊ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นม้านั่งครับผม
ครับ
จุคนได้อยู่ที่สิบคนนะครับ
แล้วผมมีความรู้สึกว่าพอมาจัดแบบนี้มันเหมือนเป็นแบบคอกล้อมต้นไม้เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ก็สามารถที่จะนั่งจิบชากาแฟตอนเช้าได้ครับผม
ครับแล้วโซนตรงนี้นี่เป็นการออกแบบสไตล์ไหนอะครับ
เราตั้งใจ present เป็นสวนสไตล์สแกนดิเนเวีย ในโซนแถวเดนมาร์ก
อืม
นอร์เวย์ สวีเดน
ที่เข้ามาตรงนี้เราจะเห็นมีการใช้หิน
ครับ ครับผม
ซึ่งไม่ใช่ free form แล้ว
จะไม่ freeform ก็จะมีรูปแบบออก modern นิดๆนะครับ
อื
แต่ว่าเราจะลดความแข็งของพื้นด้วยดอกไม้ข้างๆ
ม อันนี้คือเป็นของสะสมเลยครับหรือว่ายังไงเอ่ย
อันนี้จะเป็นของคุณยิ้มนะครับ เป็นของเจ้าของบ้านที่
อ่า
คุณยิ้มจะชอบในเรื่องของแคคตัส การปลูกแคคตัส
ครับ
แล้วก็เป็นงานอดิเรก
อื
นะครับ เสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเลิกงานนะครับ
ม
มาผ่อนคลายด้วยน้องแคคตัสน้องบองนะครับผม
ครับ ผมรู้สึกว่าพอมันมีบรรยากาศของตรงนี้นะ
ครับ
มันทำให้บ้านมันดูอบอุ่นอบอุ่นขึ้นเนาะ
มันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกมุมครับผม
ครับตรงนี้นี่คือไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
ตรงมุมนี้จะเก็บอุปกรณ์นะครับ เป็นเก็บอุปกรณ์ในการทำสวน
อืม
แล้วก็เป็นมุมเก็บเครื่องมือเครื่องใช้ เป็นมุมในการทำขยายพันธุ์ต้นไม้เล็กๆตรง
อันนี้เราใช้เป็นไม้อะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นไม้สนเผาไฟนะครับ เทคนิคที่ญี่ปุ่นใช้ก็คือเขาจะเรียกเทคนิคยากิสึกิ
อ๋อ อืม
นะครับ แต่เทคนิคนี้เป็นคนญี่ปุ่นเป็นคนคิดค้นก็จริง แต่ว่า
ครับ
แถวโซนนอร์เวย์สวีเดนก็จะมีไม้สนที่เหมือนกับญี่ปุ่น ก็จะใช้เทคนิคนี้เหมือนกันในการทำบ้าน
ครับ
ทำสวนทำรั้วก็ได้ครับ
อันนี้คือโซนสุดท้ายของเราแล้ว พี่โสสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่โสนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของสวนแห่งนี้ครับ พี่โสครับ เห็นสวนเห็นบรรยากาศแบบนี้จากพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่แบบรกๆเนาะร้างๆอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะครับตกใจครับ
อืม
ตกใจที่มันกลายเป็นสวนที่เกินกว่าที่เราจินตนาการไปเยอะ
มีเพื่อนๆมาเห็นสวนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตกใจแล้วก็ Amazing
อืม
รวมถึงก็สนุก
ครับ
แล้วก็ happy มากกว่าเดิม
ชอบใช้มุมไหนมากที่สุดเลยของสวนครับ
ถ้าถามว่าถ้าใช้บ่อยสุดก็คงเป็นบริเวณมุมด้านหลังเนี่ยครับก็คือเพราะว่าทุกเช้าตื่นมาเนี่ยเราจะเปิดกระจกทั้งหมดนะครับทุกมุมแล้วก็นั่งจิบกาแฟพร้อมกันเล่นกับน้องหมา
อ๋อ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เกิดงานอดิเรกก็คือเก็บใบไม้สิ่งที่เห็นเนี่ยด้านข้างเนี่ยนอกจากเราใช้สำหรับให้น้องหมาเนี่ยมี สเปซของเขาในการอาบน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
พอตกคืนมันก็จะ transfer เป็นเวที
อ๋อ อันนี้คือเวที แล้วอย่าบอกว่าเอาฝักบัวเป็นไมค์
ใช่แล้วครับ มีลำโพงครับผม
<laughs>
<laughs> มันก็จะมีมีเพื่อนฝูงมาที่กีตาร์ folk song นะครับสนุกสนานว่าช่วงนี้ช่วงนี้ใกล้ๆปีใหม่ด้วย
ครับ อ่า
ยิ่งใกล้คริสต์มาสเนี่ยก็ปาร์ตี้บ่อยหน่อย
ครับ ยิ่งบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็แดดล่มๆ
ครับ
ลมเย็นๆ ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราได้บรรยากาศของความสดชื่นของสวน
ครับ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆ
ครับ
ทั้งกับเพื่อนๆ หรือว่ากับน้องหมาแสนรักของเรานะครับ
ต้องครับ
ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่โสเจ้าของสวนแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
รวมถึงพี่ป๊อปจากสวนปันสุขที่ให้บ้านและสวนทีวีนะครับได้มาเก็บเกี่ยวไอเดียในช่วงสวนสวยในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ว่าแต่วันนี้มีสังสรรค์ไหมครับ
เดี๋ยวก็มีครับ <laughs>
โอเค ผมจะได้อยู่รอ <laughs>